โอ้โหมาเตรียมได้แล้วไหมล่ะ
ฮ่าลืม
ไม่ไม่กูเล่น
ฮะ
วันนี้ไปกลางไม่เอา
ไม่เอาโอ้ยเพชร อยากให้เพชรมากกว่าเดิมเลยเราอยากรู้ว่าเพชรได้แค่ไหนใช่ปะเนี่ย
ผมเป็นเร่งรบเจ้าร้านเราจ้ะ
พริกไทย พริกไทยนี่ว่อมไปก่อน นี่ท่านผู้ชมไม่รู้ที่ว่าเป็นเมนูอะไรไหมเนี่ย แมกี้มินนี่กล้องดีเลยครับ สามารถจะ รักษา เป้ในลำไส้ในกระเพาะอาหารนี่ คนโบราณเขารู้จักใจ แต่มันไปเนี่ยแต่ก้าวรุดก็เลยว่ากินน้ำให้เป็นยา
อืม
อยากกินยาเป็นอาหาร แม่กีมินยังเป็นอยู่เลยครับยังโดดได้เลย วัวก้าครับผม อันนี้ ของความ หอม เผ็ดร้อน35ครับผม กลางกลาง กลางกลางโกมิดครับผมโอเควัวก้า
อืม
นี่เรา เอาความหอมมันครับ เดี๋ยวนี้ก็มีคาดบีบีเฉียก อยู่บนต้นเหรอควับ โอเค เดี๋ยวเก็บบีบียักไป
เอามาไหนได้หรอไง
เอา2 3 ดอก5 ดอกประมาณ5 ดอก
5 ดอก
2 กับ 3
ไอ้ที่ซุกไม่มีอ่ะนะ เดี๋ยวเริ่ม
นี่ข้างบนข้างบนข้างบน นี่
ดีบียักครับ ดีบียักนี่เป็นสมุนไพรครับผมอันนี้ กินเข้าไปแล้วทำให้ครับ ลายลมใน ลำไส้แล้วกับกระเพาะอาหารครับผมแล้วก็ เมื่อเข้าไปอยู่ในเส้นเลือดจะทำให้เส้นเลือดไม่ติดขัดครับผม ลดไขมันดีนักเลย ครับ ครับ เคลย อันนี้น้อยๆครับไม่ต้องมาก เราได้ตั้ง เกี้ยวตั้งดำกับ
เขาเล่ม
พริกไต้ นี่เกี้ยว เมื่อเดิมก็ตามเดิมเรายังคงเลือกใช้ เกลือวันปัตตานีครับผม
เกลือเลยนะ
เกลือวันปัตตานี นี่ เจ้าแรกที่ว่าส่งเสริม หน้าเกลือโดยเฉพาะลุ่มน้ำทะเลครับ
อะไร
ปัตตานี <laughs> ครับโอเคครับ
อ๋อ
ใส่เล็กหน่อย
โอ้โห
โอ้มันมากลอกนี่เหมาะ พริกเองอะท่านผู้ชม
พริกสด
อันนี้พริกสด สุดยอดเลยครับ
โอ้โกติมเก่ง
<laughs>
โกติมจับโอ้นี่แกติมจุดเด็ดวะ
โอ้โหมาเตรียมได้แล้วไหมล่ะ
ฮ่าลืม <laughs> เพิ่งว่าจะแบบเก่งร่ม <laughs> โอ้เก่งร่มมาได้นะ
กับ
ลืมได้หรือ ไม่ได้เก่งรายวันโอ้ดีใจได้วัตถุดิบร้อยๆมาวันนี้
โอ้มันนั่นเบอร์เราไม่แข็งไล่วันแหละนี่
โอเคครับโอ้เตรียมมอม
กับ
<laughs> อันนี้ลืมหญิงครับ ลืมหญิงโอเคปนี้วะในมาเลยเหรอ
กับ
เดี๋ยวต้องเกาะเดี๋ยว <laughs> รีบเกาะให้กัน
เรา
ครับโอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไอ้นี่เราทำก็เรียกว่าหมูหมักเคยนึกอะไรยังเลยเดี๋ยวอันนี้ใจ เคยตาระยำมังยิมครับผม เราใกล้ในร้านตีโมเลย มักเคย อันนี้อ๋อผม ตามโดยน้ำปลาตานี่เนี่ยน้อยๆ นี่เนี่ยนี่เนี่ยโอเค อันนี้มักไว้สัก เครื่องเยี่ยมงอย่างหน่อย
ครับ
ครับ ให้ตัวเคยหรือว่ากะปิของเราเนี่ยครับ แทรกซึม เข้าไปในวัตถุดิบ ถึงนี่เก็บไม่หลับครับท่านผู้ชม
ครับ
เก็บไม่หลับ
อ๋อ
เก็บไม่หลับ
เดี๋ยวบอกใครนะ
บอกเลยครับท่านผู้ชมก็ไม่เห็น
น้องกันไม่บอกใครดีนะ
เก็บไม่บอกเลยไม่บอกเลยครับเก็บไม่หลับ
โอเค
อันนี้ก็ย้ำให้เพราะว่า ข้าวเครื่องดีครับไม่เบื่อนี่เรากินกันเองครับผม
โอเค
จะทำให้โลกาทำไมครับเราได้ทุกมือครับ
ครับ
อันนี้ทำให้เลยว่าจริงๆก็ ปกติก็จ่ายมือนะ
ครับครับ
ไม่ได้จ่ายตีนจ่ายได้ดีนะ
มาดีมาดี
<laughs> โอเค
โอเคครับ
วัตถุดิบหลักของเราวันนี้คือปลาจะเริ่มครับโอ้ ปลาฉลามครับโอเค พยาเบิร์นยังอยู่เรียกเดียว
อ๋อจะล้างพลึงนะ
อ๋อจะล่ำลึงหนึ่งโอ้ยนี่ครับ
อืม
ไฮไลท์ของเราวันนี้คือเขาเรียกลำเจ้ามันครับนะ เจ้ามันจริงปอโต้ใช่ไหมครับ
ว่าเจียวก็ได้
เอาชื่อว่าได้เหรออันนี้ปลาฉลามนี่เดี๋ยวจะเป็นเกล็ดหลับ เราจะ ทำอะไรเดี๋ยวทำอะไร นี่ทำการราด เดี๋ยวก็คูดแต่เดี๋ยวก็ ตะกี้เลย โอเค โอ้สวยงาม โอ้ปาน โอเคเลย โอ้
มันบ้านยองเก็บ
จองเก็บเหรอจองเก็บอยู่จองเก็บเหรอ จองเก็บลุ่มน้ำทะเลรับลงกลางครับ มันก้าวต่างกันนะ
ไม่ได้ป้านจงเก็บอายาลังกาดีใช่ไหม
ไม่ดีไม่ดีครับ
เพราะมันกระบวนการทำมันไม่ได้ง่ายกันนะคุณนะ
ไม่ได้อายไม่ได้อายครับ คือตรงปีที่ปีนั้นถ้าคิดไม่ยันไส้มันจะติดในเนื้อ เห็นว่าเห็นว่า เห็นว่า กรีบ เพราะว่าครับผิวนอกเนี่ยมันจะเคลือบโดยหนังอะไรกับไส้ครับ
คือ อืม
โดยหนังอะไรไส้เต้งเลยอย่าครบเร็วอย่าบ่อยิงเป็นอยู่เลย
โอ้
ว้าว จ่อครบเร็ว
อ่าอ่า
ว้าว
อ่า
โอ้ว้าว
อ่าก็
คม คมนั่นเลย เนี่ยโอจะลำ
อ๋อ
โอจะลำอยู่เป็นเนี่ยครับ
อ่ะ
เนี่ยมันว่ายน้ำอยู่เป็นเนี่ย
อ๋อ
เห็นในหนังนะ
ครับ
ยายตันไปยมเรียกควันนะครับ ในป่าจะลำควัน
นี่ตัวเล็กๆกันนะลูกนี่นะ
ครับนี่โลกมันครับนะ โอ้ โอ้คมเป็นแบบคม คือปลาฉลามควันมันจะซ่อนเป็น
คือตั้ม
ประมาณ3 จันถึงเวลา มันเกี่ยวมันจะเลื่อนเราไปประมาณนี้ได้
อ๋อ
เลยค่อนข้างอันตรายแต่คิดเราตัดเป็นชิ้นเล็กๆไหม
อืม
เข็ดไม่หลับกับ อันนี้คือ ตับปลาฉลามครับผม ไฮไลท์ของปลาฉลามคือตับ
มันอะไร
โดยเฉพาะ ฉลามยามันนะแต่ถ้าเป็นฉลามไส้ ตับ ไม่มีครับกินกันไม่ร้อย กินเล่นก็ได้ครับผม
อืม
กินเล่นได้ คือถ้าท่านผู้ชมไม่เจอเดี๋ยวกูไม่เกี่ยวไว้เลย อร่อย
<laughs> จะเข้าไป
อืม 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 กระดูกครับผม กระดูกของปลาฉลามนะครับเพราะว่าเราต้มซุกไว้เลยครับก็เหมือนกระดูกอ่อนครับผม กระดูกซี่โครงอ่อนได้ไหมครับ
อืม
ถึงจะมีความกรุบ กรุบกรอบเดี๋ยวสามารถจะกินได้หมดเลย ไม่นักไม่ฟังซื้อ
อ่ะ
ลวกก่อน ลวกได้แล้วเดี๋ยวเรา จะทำอะไรแต่เดี๋ยว แต่จำด้วยไม่ได้รุนเราแต่บอก
นั่นเลย
ที่เหลือใช้กันในกลางเลยครับท่านผู้ชม
อ๋อนี่นี่เอง
ถึงกับทิม
เผื่ออะไรไม่รู้
ฮะ
เผื่ออะไรกันเนาะนึกถึงไอ้นู้นเลยกู
เด็บแกงน้ำจีน
ห่อ ไอ้ห่อมกทะมองหัว
พี่วันครับผม นี่คือเก็บไม่หลับ
อืม
อันนี้คนโบราณก็ร้อนกันนะรุ่น
อ๋อ
ไม่เกี่ยวก็ไม่คิดเองนะครับนะ
ครับผมคนโบราณน่ะฉลาด
คนโบราณ ครับแต่คนว่างนี่โบนะ
อ๋อก็เม็ดคนว่างเนี่ยนะ
<laughs> อันเหรอ
อ่ะ
คุณเป็นคนโบราณ
อ๋อคนโบราณ
ครับ
เราอยากเป็นคนโบราณเยอะเลย
อันนี้ทำหัวมกก็ได้ครับผมอมก ปลาฉลาม อมกปลาตับปลาฉลาม
อืม อืม
แต่ว่าตับนี่คือเวลาไปซื้อนะครับ ถ้าเราไปดึงซื้อดึงปุ๊บเอาจะบอกตับอย่างเดียวไม่กล้ายนะครับนะ เพราะว่ามันเป็นไฮไลท์ของฉลามจามัน คือลำจามันอย่างเดียว ลำจามันต้นมากันมาจากสุราษฎร์มาครับ
อ๋อ
ติดสุราษฎร์ทุกทั้งมาไม่เป้ง เดี๋ยวก็ไม่เคยนำข้าว ที่ไปกว่าวัน เรานำข้าวปลาล้ำจากสุราษฎร์นะเรามีดีมันจากสุราษฎร์กันกี่
อืม
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเล่อู้จะล้ำอยู่บนปืน
อืม
อู้จริงๆครับนะ
ครับ
นี่ครับคูด คูด สัญญาชีวิตเลย
อืม
นี่ครับ
อันเนี้ยนะ
จับเนี่ยคืออูจะล้ำ ถึงอูจะล้ำหลายคนว่าไม่มี เรธาตุไม่มีนู่นโกมิดบอกว่ามีเพราะโกมิดกินแล้วพอกินแล้วรู้สึกดีครับผม โดยเฉพาะเวลามีคนเลี้ยง
อืม โอ้
ครับ นี่แหละครับ
ใจเลยแล้วผมเลย
จำได้ไหมที่ว่าเคยพาไปกินที่ทำงานรู้จะล้ำแต่เด็ก
อืมจำได้
กินถึงที่รังเลยนะ จัดเจนไหม
นั่นเนี่ย
ครับว่างั้นก็เจ๊อ้วน ถ้าดูอยู่ อยากกินหูฉลามครับ
ช่วย support ผู้ชายคนนี้หน่อย โอ้โหบหลังก็ชั่วเลยนะ
โอ้
นี่เล่ดำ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 
ก้าวราดก้าวราด
เล่ดำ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 อยู่เลยเยอะ บหลังปุ๊บก้าวเลย
ก้าวราดกับก้าวราด
Okay.
อันนี้เหมือนเดิมกับ เราเนี่ยเคยตาตาย้ำมากิน เรามาแกงในร้านตีหม้อครับผม
อืม มันแปรปั้นดังเลยเหรอเคยนี่
หนึ่งโจร สองโจร สามโจรเคยนี้ไม่เข้มครับ ปลามีแล้วเนี่ย
อะไรนะ
ปลามีแล้ว
ถ้าเราเสือเสกงั้นโล ไอ้ถอนงั้นโล300
อ๋อ
ได้เป็นตัว
แต่ อะ
300อ่ะ
ไรเราเสือยาวปะนะโล250
โอ
แต่ถ้าคน้เนี่ยไม่ถึงพี่นะ
จากคนยังไม่ถึงคนยังประมาณ200
อืม
ปี
10 บาทเลยโอ้โหเลยจอ
เรียกว่า ได้ หัวกะทิอ่างกะทิผสมนี่ครับ เครื่องแกงที่เราจะได้วันนี้ครับ
อืม
เฮ้ยยอสุดยอด ยอสุดยอดสุดยอด พวกเรื่องไอ้อ้อมก่อนครับท่านผู้ชม
ครับ
ยอดอยู่น้ำอยู่มันน้ำจุบแล้ววันนี้
อ๋อ
โอเค บุกะ
มา
ควับ น้อยๆก่อน ใบมะนี่ครับหมักรสหมักรส โอเคเอาเลย ได้นำเบอร์พิษ
แถมเดือนอะไรเงี้ยนะพี่
นะ
อันบอก
เอาโอเคได้ อีต้องทำว่าเลยถึงได้ลูกมองต่อเลย ลูกมองได้แต่เด็ดนะ
เราคั่วหลกม่วงเนี่ยนี่คั่วหลกเทหลกม่วงกันเนี่ยเทพักกัน
ได้ลูกมอง ได้ลูกมองใช่ไหม
ฟ้า
หยด กำ พอโดนต้นไม้ไว้ครับ ก็ในหยัดรูดด้วย กำหวนพอดีเลย
อืม
ก็ในหยัดรูด
เฮ้ย ดี ดีดีไหมไม่ร้อยอ่ะ
เหยียบโร ก็ในหยัดเลยครับ
กันอะไรกันอะไรบอกมา
เชียร์เบา
เหยียบบ้า
เอาเลย
ก็ในหยัด เราความ เปรี้ยวจากมะขามนะครับถึง บางคนจากต้มเก๊กก็ได้ซึ่งทำให้แกงนี่ครับไม่เคยบูด แต่ว่ามันจะไม่บูดจะเลยเม็ดเดี๋ยวนี้ ซอยตะกี้ครับ
อืม
ซอยที
นี่คือจะนี่บ้างมากเหรอตีด้วย
มันนะแต่บางไม่มาผมได้ต้องใบเลย ใบมะกามกับยอดมะกามยอดมะกามครับ ว่าวันปลาล้ำนี่กลมอย่างเองเลยครับ
แฮกเลย
ราดรา เนี่ยปลาล้ำเดี๋ยวมันกินคนหมดเลยครับมันเลือกกิน คนแบบบังกาได้ไหมเนี่ย บังกาแต่ว่า เดี๋ยวผมคุณนักคิดคุณนักคิด
อ๋อ
คุณนักด้ามเดือน
คนน่ะร้อยว่าเพื่อนแหละบนโลกใบนี้
นั่นนะ
ครับ
เออบังกินก้นอยู่นะ
<laughs>
อย่าร้อยแล้ว ครับ ตามด้วยวัตถุดิบครับท่านผู้ชม
อืม
เดี๋ยวตับเราได้ทีหลัง อันนี้วูมันกับอูฉลาม
โอ้
ตับกับ ตับฉลาม บัวกา นี่แน่นี่แน่นี่นี่แน่ เล่นไม่ตันเลยครับ
อะไร
มะกรูดท้องหมานี่ครับ ท้องหมา ปลามาอยู่ แต่ปลาก็รอบหน้า ตะปิ้งดีเลยครับ หัวตีหัวตี ได้พวก โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ปลอมจิ้มแล้ว ตอนนี้ปลอมจิ้มแล้วเดี๋ยวเราตั้งให้ น้ำแกงนี่ครับแทรกซึมเข้าไปในวัตถุดิบก่อนครับผมเรียกอย่างก็คือ มันไม่ร้อนครับ <laughs> ราดซอส สักนิดครับ ตับปลาฉลาม
สองหนึ่ง
โอเค อย่ามาเลยนะเนาะ3 2 1ถึง
สถานที่กำลังปรับปรุง
ปรับปรุง อย่าไปวู้ตั้งไว้ปีนั่นเลย นี่วู้มันครับ
โอ้
มือสั้นที่ไหนเดียว เหนื่อยนะ ดัดรถด้วยนะไหม
นิดหน่อย
นี่ไหน ได้ไหม
เบอร์เดย์ครับเบอร์เดย์
เบอร์เดย์ครับบังกาก้าบังกาก้าครับมาจาก
เบอร์เดย์ครับ
มาจาก
ไม่ดีไปแล้วแป๊บเดียว
บังมาจากไหนเหรอ
ฮะ
บังมาจากไหนเหรอ มาปลอมเราอินโดโอเค โอเคครับท่านผู้ชม เมนูที่ชื่อว่า
มือก่อนมือก่อน
โอเค
ปาก
มาก่อนนะอย่า ไป เราตั้งเยอะเมนูรับ1 ชั่วโมงก่อนมา
ได้ทีเลย
ครับกินได้เลยครับโอเคครับ
ชิมได้แล้ว
เมนูที่ชื่อว่า แกงส้มคั่วส้มนะ
นี่
แกงคั่วส้มปลาฉลามครับวันนี้ก็ แล้วก็ใส่ ใบมะขามอ่อนน้อยๆสุดยอดครับได้จานไหมครับ
ไม่ไม่เล่น
ฮะ
อันนี้ไปกลางไม่เอานี่
ไม่เอาอ๋อเนี่ยโอเค
นังตาไปอยู่เกลียว
อ๋อ
ครับผม
นานวลควันนะ
อ๋อ
อ่ะชิมเลย
ครับชิมก็อยาก
ไอ้ยา
พักนอกมาพักนอกมา
ปักนอกมาอ๋อปักนอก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  ปักนอกปักนอก
นี่ไม่จ่ายนี่
ปักนอก เนาะอันเนี้ยเนาะเนี้ย
ได้พี่เลย
โอเคเอาเลยกินเลย เบอร์โดกินได้พี่เบอร์โดกินนี่วะนะเบอร์โดกินนี่ คือมั่งเปล่า จัด
คืนไม่แต่ในจิ้มที่คืนนี่ก่อนเลย
ไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยว ไม่จริงๆผมอยากกินตับเลย
บีเลยบีเลยบีเลย
ไม่ได้อ๋อกินนี่เลยก่อน
เดี๋ยวถ้ากินนี้ ลาจะไม่หมด
ครับลองเลยลองเลย ลองเลยลองเลย โอ้ยว่า
ไอ้ยาเมื่อเลย
นึกผมนึกปากตามเลย คือมั้งครับ
ได้
ได้เหรอ
เก้าไม่เก้า
ไม่เข้า
ไม่เข้าไม่เข้า
ไม่เข้า
ไม่เข้า
ห้าความเก้าไม่ได้เลยวะ ครับ
ส่วนแกงหอมดียัง
อ๋อเรื่องแกงดีเคยดี ทุกอย่างดีคาดคนนะครับ ถ้าคนดีก็คือบ้านเม็ดครับ เข้าใจเออ กินหูจะล่ามมาผม
จะรับเลย
ครับ ก็ไม่ จะทำการชิมหูจะล่าม ลองชิมแล้วรสชาติมันจะเด็ดแค่ไหนมันจะกินได้ไหมครับ อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็น อ๋อ กรุบกรอบ กรุบ น้ำดับเลยครับ
มันไม่เห็นวันโกเมเตียน
อ๋อจิ้มแบบนี้นะ
ใช่ สมมติเดี๋ยว
ไอ้ยาอันนี้ก็ทาวินะ
ได้
ร้อยเดียว
เดี๋ยวไม่ได้กินคืนนี้ก่อนลาแล้ว
รอบนี้อมดิ ผม กลัวปากมันกินไหวนะ
นะ
มันแตกกล้องที่ข้างซ้ายขวาที่
คืนก่อน
เลย
เนี่ยไหมเนี่ย
โอ้นี่มันเลยเหรอมันเลยเหรอ ใช่ก็มันละมุนนะ
แต่เนี่ยเดี๋ยวมันจะบอกว่าคืนไปเลยแกไม่ได้
ชิมกับ โกเม็ด จะทำการชิม แบบเงียบๆสัมผัสรสชาติอันดับถึง
ดึงเลย
ไอ้ยา กว่าม้อมมาเลย
มันตัวไม่กิน กินเลย ตัว
อยากเกี่ยว
อ๋ออ๋ออ๋อ
ผมกินเลยเดี๋ยว
โกมิด ก็บอกว่า เปิ้ล เปิ้ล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 
โอ้ยเลย
พี่นก กินด้วยตามัน
ไปยกกินคนเดียวเลย
ไม่อยากจะกินคนเดียว
เป็นว่าตาไว้
จนท่านผู้ชมก่อน
ไม่อยากทุกยอดเลยครับ
แต่ผมจะ
อ่า
ครับมากับตอนนี้
เอา
รับประทานอาหารรวมๆวันนี้กินข้าวแบบนะกินข้าว
เทศไหมกับเทศไหม
ความมัน บอกท่านผู้ชมเลยกับที่สุดแห่งความมันเลย คือ เพราะว่ามีตังกะทิ มีตังตับแต่มีความมันหวานซึ่งผสมผสานกันอย่างลงตัว
ครับผม
ประกอบไปด้วยเครื่องแกงสุลับของร้านตีหม้อกกะตะ
ครับผม อีกกินเลย
เอากินเลยโอเคโอเคไปเราต่อไปเราต่อเราไปกินบ้างเรา กุ้งกาวครับผมเลยเลย
มา
กุ้งกาวกุ้งกาว
ผม
เอาไก่
หุ้งข้าว
เตากล้องตากล้อง
เดินไปเลย
เอ็นไหนเอ็นไหน อยากยิ้มอยากยิ้มอยากยิ้ม
นี่กินนี่นี่นี่
เดี๋ยวกันบอกกล้องไปนี่
วางกองวางกองกินเอง
ไม่ตังเลยตังเลย
อันนี้นี่ครับ
กับเนี่ยครับ
นี่เลยนี่เลย
นี่ครับนี่ครับ
เอานี้นะ
ลองชิมเลยลองชิมเลย ครับ อย่าคือบ้างครับ
มันมีหลักถอดคืนมันแต่เล็กไม่ต้องกิน
รสชาติเป็นบ้าง
ละมุนลิ้นนะ
ละมุนลิ้นละมุนลิ้น
เข้าใจคำว่าละลายในปากไหม
ครับผม
เทพ
คืออะไรเนี่ยอ๋อเนี่ยกรุงเทพเพิ่งรับมาจากอนุบดี
ครับ
เพิ่งรับมาจากไก่ได้จากอย่างในกรุงเทพครับ
ตัวไม่เร็วไม่เร็ว
บ้าน
หมูย่างอะไรเนี่ย
หมู ย่างเคย
เคย
หมูย่างเคย
เคยอะไรพี่
เคยระยะมากินกับตีหม้อกกระตาครับ ผลกัน ยังร่องเคยอยู่
เพ่งไงนะเคยนี่
โอ้เป้งเป้งเป้งครับ แต่ยางกล้วยอ่อนๆครับผม กล้วยนี้ก็17 18ครับผม17 18 17 18 17 18
ออนเบอร์ไปทิปเลย
หมูย่าง
เคย นี่ร่องเคย นี่เคยได้มาเล่นแล้วต้องพาไป อย่างไรเลยครับแต่ว่าร้อยก็ไม่มันของเดรันครับผมเพราะว่า เคยอยู่แต่โกมิด
โควิดมีซ่องเคย
มีร่องเคยมีร่องเคยครับจริงๆอยากจะมีร่ำเคยครับผม
เคยไปนะ
เคยและเคย ครับโอเคครับท่านผู้ชม หลังจากที่พวกเรา ชิมกันพอสมควรแล้วครับ ว่ากล่าวประธานตีหม้อกันเหนื่อยถึงบอดีตันประธานตีหม้อมาเลยครับสวัสดีครับพี่น้อง
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมท่านผู้ชม
ครับผมถึงให้พี่ ล่วงลองชิมได้ที่มันปื้มรสชาติก็
มีจำอยู่ร้องเลย
จำร้องเลย ชิมลงหน้าไปแล้ว
จำท้องเลย
ชิมลงหน้าไปแล้ว
จริงเลย ไอ้ดีดิ
ครับผม
มึงนะ
ไม่ได้
รสชาติเป็นยังไง
ปลารสนี่100%เลยครับผม มันเครื่องแกง ตีหม้อไหม
ตัวเองดีมากครับผม
คุณจะหยดตำน้อย
ใช่ใช่ใช่ทุกตองเลยทุกตอง
ก็เรียก feel แบบคั่วส้ม เมนูเตี๋ยวโปกับแม่ทำมาแต่เด็ก
ๆ กดมของเพื่อนเราจะได้ อนุมา
อาจจะได้ดมเค้ก
ดมเค้ก
ดมเค้กกันบูดกันบูดอะไรไงนะ
แต่เราไม่ได้ดมเค้ก
ห่วง
กันบูดกันบูดคืออ่ำเปรี้ยวมันจะทำให้ไม่เกิดบูด
ก่อนจะไม่ได้ดมเค้กหรอไม่ตัน
ไม่ตันกับไม่เลย
หยดก้ำริมรัว
จริงจริงจริงเลย
ปักรวนรัวรัวกินได้
อันนี้หมูยังไง
หมู
มานี่
ย่างเคย
อ๋อ
อันนี้ต่อไปจะบรรจุในร้านตีหม้อกกะตะ
เมนูนี้
ก็ใหญ่กว่ามัน
ทีนี้ใจ ต่อต้าน
ต่อต้านต่อต้าน
ใจต่อต้าน
ต้องกินไงนี่ต้องกิน
ต้องกินโกดิ
ต้องกินนี่ต้องกิน
ห้อมเคยซึ่งเคยรอยเวอร์น้อมเนี่ย
ปาน
ลงมวงวัด
นี่จะว่างมือรอยเวอร์
ครับ
ร้อยเวอร์กันแล้วได้ครับ
ร้อยเวอร์
เคยร้อยเวอร์ครับเคย
นี่แน่นี่แน่เคยนี่แน่
นี่แน่
ตับปลาฉลาม
สองตัว
ปลาฉลามอยู่ลำลึกน้ำตื้น
อยู่ทางน้ำลึกหรืออยู่ทางน้ำตื้น
เวลาขึ้นหน้าใจมันอยู่น้ำตื้น
ไม่ตอนนี้อยู่น้ำตื้นเลย ตอนแรกอยู่น้ำลึก
แสดงว่าเนี่ยที่เขาบอกว่าตายน้ำตื้น
ใช่
ไหมตายน้ำตื้น นี่มันอยู่ลึกมันติดเลยโควิดมันติดเลย
ยากยาก
แหล่งเล่ายาก
ยากเลยยาก
เนี่ยมันขึ้นไม้หัวกับแหล่งเล่าเลย
ตามมาเลย
กอดก้อฟ้าขึ้นมาเลย
ตามมาเลย เดี๋ยวสมมติมา
ตกใจมันตกตัวเลย
ก็จะรับไปตัว
กูตังมาเลย
ตับมาพี่ตกลง
ตามมา
ตับมาตกลง
สจัด
แต่มันที่บอกกับปลามันสดอยู่แล้ว เดี๋ยวมาปลาตาเครื่องแกงตีโม่
บ้านเลย ก็วันนี้เรา
นี่ฟิวหวานบันเล่านะฟิวหวานปืนบาน
ใช่ใช่
ไม่หรอก ราตีโม่กอตานี่
ครับ
คือไม่เอาใจคนกรุงเทพนะไม่ใช่ว่าคนกรุงเทพนะเดี๋ยวต้องถ้าว่ามากินก็ต้องทั้งว่า
หมูนิวติดใจนี่เบอร์
เป็ดน้อย
เป็ดน้อย
ไอ้ปัญหาครับ
เป็ดน้อยเพราะเรานี่คือมันไม่ได้เผ็ดมากถ้าเป็นคนใต้นะเขากินกันได้แต่ว่าเพื่อนเราเรา เล็กมั้ง
มันกินได้เพียแล้ว
ลงที่จอดอะไรไม่เลย
ถึงกับผมเวลาไปด่านไหนผมอะไรผมโอ้ยเพชร อยากให้เพชรมากกว่าเดิมเลยเราอยากรู้ว่าเพชรได้แค่ไหนใช่ปะเนี่ย
ผมเป็นเร่งหลบเจ้าร้านเรา
เพื่อนๆเนี่ยครับ ติดโตมาอยู่ว่าอยากให้ตีโม่ก็ตากลับมาคำแบง
แควน แควนคนไหน
ไม่ตรงกับเขาปีล้วง เป็นคนนะ
แต่ตรงลงแรง
เราไปล้วงมันป้าไปเร็วมันเรียบร้อยวะเอาไปนะ ไปล้วงมาเคลียร์มาเลยถึงไปล้วงมาลงเวทไปเดี๋ยวด่านโน้นเราเป็นรายการตีหม้อกอตาตั้งแต่อายุทุยุทธกัต มาถึงตีหม้อกอตาแล้วก็เป็นกรรมตั้มระยะมังยิมอยู่ประมาณนึงแล้วก็ เว้นเรียกร้องอยากให้ตีโมกตากลับมาร่วมตัวอีกครั้งยาวๆในฐานะใครมันเคยวางมันมีประดิษฐ์วางให้ไหมเนี่ยพี่น้อง
เรือ
มาเจมเดือนสักขังร่องรังได้ว่าได้ทั้งหมดพี่ต๊อกว่างเราก็มาเจมคือถ้าไม่ก็เดี๋ยว
คือ
พี่น้อง
ตีโมกตานี่ไม่ได้
ครับ
แตกเลยนะครับเดี๋ยวคือตรงคนต้องมีงานหน้าที่ติดตั้มต้องแยกตรงนั้นทำกันครับ
ครับ ครับ นั่นในใจผมอยากบอกตามไปจมาคือเราอยากบอกออกแบบให้คือเป็นบ้าน ตีหม้อกระทะไม่ใช่ร้าน
กับบาดีโมกัน
คือเหมือนว่าพี่น้องมา
ไม่อด
ที่บ้านได้ปะเนี่ย
ไม่อดปีไม่อด
ไม่รถ
ไม่อดมานี่ไม่อด
พี่น้องมาที่บ้านไอ้ที่ว่าอุดหนุนทางร้านกับอุดหนุนแต่ว่าตั้งเดี๋ยวปุ๊บถ้าตามติดราการบางทีเหมือนว่าพี่นั่นได้หลกโตมาที่มานายไปแล้วปะเนี่ย
ได้กินได้กิน
เราไม่ใกล้เราให้ที่มันได้กินบ้านทับบ้าน
มาแจกเลยกับของเรา เราแจกไป
อะไรปะเนี่ยฟิวมันนั่นมันได้ผลไม้ไหมเนี่ย
ผลไม้ที่มาเอาไว้เราก็แจก
คือก็เดี๋ยวอยากให้เป็นบ้าน คืออันนี้ในมุมมองของ
กินนี่ถ้ากันนอนนี้เลยครับนะไม่ต้องมาลบเดี๋ยว
โดยเฉพาะปากกาโดยเฉพาะปากกา
นี่ผมนำตามมาลบจากญี่ปุ่นวันนี้
ปากกานี่คือว่าเป็นผู้รักผู้ใหญ่ แต่ทำอะไรไม่เป็นเลยแต่มีหัวใจ เต็มร้อย แต่ว่าสั่งเสื้อสั่งกางเกง
ชาติบ้านเด้
สั่งเสื้อกางเกงเรียกว่าอีหมอกเป็นมรดกไอโกมิด สีเหลืออยู่นะ
อยากจัง
แล้วอยาก
ไม่ออกตัวเนาะ
อ๋อนี่ตรงนี้ในน้ำ
คือมันได้วันแล้วไม่ออกเลย
ปีนับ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 
ครับผมสวัสดีครับ
แนะนำนะกิ๊บปีนับ
อันนี้นกเปิดหลัก
ปีนับ ครับโอเค
ที่บอกว่าจริงแล้ว
ครับ
อยากเปิดตั้งนานแล้ว เดี๋ยวติดปัญหาที่นำ
อย่านำ
4 เดือน 5 เดือน
ก็เลือเชื่อที่นำ
ลงนั่นกับ
น้ำประปาแล้วมาเรื่องน้ำแล้ว
น้ำฟ้า ไม่คือจับใจว่าน้ำฟ้าทำไมไม่มีเส้นนี้มันมีหลายเส้นนะที่น้ำฟ้าไม่มี
ในเมือง เตื้อในเมืองนะ
ใช่ไหม
ในเมืองไปลง
ยังมีอีกเยอะยังมีเยอะพี่
ตรงนี้อาจจะเป็นบ้านลง
นี่นะ
ถึงเรื่องพวกนี้ยังมีเยอะ
น้อยๆก็ได้
เลือเชื่อนะ
จะมีกับเส้นหน้าโรงเรียนก็มีนะ
ใช่ใช่ใช่
เลือเชื่อเลือเชื่อ
แต่ผมไม่ขอไปทางซ้ายเลยนี่ก็ในนี่สงของชาวบ้านมีนะผมไม่ได้จบการเมืองเลยผมไม่เอาการเมืองเลย เดี๋ยวก็เดี๋ยวหน้าโรงเรียนตามนู้นก็ผมก็ไปดำเนินการเดี๋ยวตรงนี้ตรงนายขวัญ
กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามชมสำหรับวันนี้โคมิตและทีมันรายการตีหม้อเคาะกระทะขอกล่าวครับสวัสดีครับ
ก็กระ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับครับครับ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ร้อย
เก๋ได้
ได้ได้ได้
ผมมีเจอกันต่อนะผมลูกตอง ลูกพ่อและจาน